โอ้โห โอ้โห ว้าว จี เอ็ม เอ็ม comeback แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และวันนี้กับพวกเราสามสาวที่กับช่อง
ตูด Official นะคะ
ยังไงวันนี้
ได้เลิกได้ยามนะคะ มา reaction นะคะ Official Trailer Series นะคะจาก จี เอ็ม เอ็ม นะคะที่กำลังจะมาในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมที่แสดงนำโดยป่าปีจุมพลนะคะ แล้วก็คุณออฟคุณการนะคะ นอกจากนี้มีนักแสดงสมทบอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเฟิร์สนะคะ มีซิงมีมาแปง มีหลายคนมากคุณผู้ชม แล้วจะบอกว่า
จัน
จะบอกว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เพราะว่ารอบนี้เราจะได้เห็น
รับซับอะ
เราจะเห็นออฟกันแบบว่าบูบาหนักหน่วงมากนะคะสำหรับเรื่องนี้ แต่ก่อนดูนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นะคะ เวลาซีรีส์มานะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วก็ไปวิเคราะห์กันว่าจะมีอะไรน่าสนใจในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
แบ็คอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอวะ
ไว้มึงดูนี่นะไอเนี่ยแกรม
แกรม
คนนี้หยกส่วนคนนี้ชอน
ว้าย
พวกเนี้ยอันตรายมาก มึงต้องดูแลตัวเองดีๆด้วย
ไอ้แบ็คมันจะเข้าไปยุ่งเรื่องผิดกฎหมายจริงๆเหรอวะ
ถ้ามึงกลัวมึงถอนตัวได้นะเว้ย
ไม่ กูต้องตามหาคนที่ทำร้ายแบ็คให้ได้
โอ้โห โอ้โห
แล้วกูก็จะจับพวกมันเข้าคุกให้หมด กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา
การเล่นบูว่า
ไม่ใช่แฟนแบ็คปะ
เอ้าแบ็ค แบ็คยังรักเราเหมือนเดิมไหม
เฮ้ยโยกแกว่าใครวะ
มึงมาอยู่กับกูที่อู่นะกูจะ train ให้มึงกลับมาเก่ง
มึงทำให้กูโดนพักการ
สายตา
จำไม่ได้เหรอ
อุ้ย
เฮียดีกูเฮียแล้วไงอ่ะ
โอ้โหบูแบบ บูหนักมาก
จริง
อ๋อ กูเอง แล้วนี่ปลอมตัวเป็นกู
เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มา ไม่เคยมีครั้งไหนที่คนเห็นด้วยกับเราเท่านี้เลยนะเว้ย
ไอ้ทวีมันทำอะไรมึงวะ
คนที่ตายคือพ่อผมเอง
พ่อของน้องอะค้ายา
มึงทำมึงก็พูดออกมาดิ
กูดีใจนะที่มึงเล่าเรื่องนี้ให้กูฟัง ทำให้กูเข้าใจ และรู้จักมึงมากขึ้น
ว้าย ว้าว เออมาก
เราถามจริงค่ะ เธอกับแบล็กนี่มันยังไงกัน
โอ้ยนี่ไม่ใช่ จี เอ็ม
มึงตั้งใจแกล้งกูปะเนี่ย เลิกกับเราเถอะ อย่าเสียเวลากับเราเลย
ทำตัวให้สมกับเป็นแบล็คที่กูรู้จักหน่อย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กูชอบแบบเนี้ย
เอ้า เอ้า
นี่ไง มึงโดนแน่ ดิ
เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว
มึง
เปิดชั้นใหญ่มาก
นี่ไม่ใช่ จี เอ็ม
มึงตัว
มึง mood คือแบบ อินเตอร์อะเข้าใจหนังอินเตอร์ปะ mood มันแบบ
มันคือหนังเรื่องนึงอ่ะ
มันคือหนังอินเตอร์คุณผู้ชมแบบ feel นั้นเลยอ่ะ
ร้องไห้แล้ว
นี่ไม่ใช่หนังรักจริง
อุ้ยดีมาก แม่ เรื่องนี้เราต้องทำ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากอันนี้คือเซอร์ไพรส์จริงๆคุณผู้ชม
หุยอันนี้คือแบบ อันนี้คือแรงมากฉันรู้สึกว่าแบบอุ้ยมันเก๋มากมันเป็นหนังที่แบบ
เฮ้ยนี่คือฉีกกฎของออฟกันที่เราเคยรู้จักมาเข้าใจปะ
จริง
มันคือขั้นกว่าคุณผู้ชม
มันบูมันแบบ
แม่
แล้วอะ
แล้วมันมี
มันไม่ใช่หนังรักแบบรักที่เราเคยรู้จักอะ
แล้วมันมีฉันรู้สึกว่าไม่ใช่หนังรัก มันเป็นหนังที่มันแบบลง detail แบบทุกช็อตอะคือถ้าดูแล้วอะห้ามหยุดดูและดูแล้วต้องดูแบบหลายๆรอบให้มันแบบเก็บรายละเอียดให้มันหมดอะ
จะบอกว่าถ้าแบบว่าเป็นแฟนออฟกันมาแล้วมาดูเรื่องนี้จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขา
โหดมากอะ
เป็นเรื่องที่เขาโตขึ้นเยอะมาก
โหด
เป็นแบบพัฒนาการแบบว่า
โหดเลยอะ
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดถึงแบบว่าเรื่องย่อและการคร่าวๆที่แบบว่าเผื่อบางคนแบบยังไม่เข้าใจเนาะอ่ะเราจะบอกก่อนว่าตัวพี่กันนะคะจะเล่นเป็นสองบทก็คือแบ็คกับไวท์นะคะซึ่งเป็นแฝดกันแล้วก็ตัวไวท์เนี่ย มีแบบว่าพลัดพรากต้องไปอยู่ต่างประเทศ
รัสเซียกับพ่อ
ใช่แต่ว่าเขาว่าเหมือนจะมีจิตที่เหมือนว่า
ผูกพัน
เชื่อมกันน่ะคือถ้าอีกคนเป็นอะไรอ่ะอีกคนจะรู้สึกแล้วก็พอกลับมาปุ๊บอะ
ตอนแรกอะไปอยู่ต่างประเทศก็คือเริ่มเริ่มหายแล้วเริ่มจางหายกับแบบความสัมพันธ์อันนี้คือเริ่มจางหายแต่พอกลับมาปุ๊บ
อะรู้สึกอีก
มารู้สึกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนแบบเหมือนอยู่ดีกินข้าวอยู่ดีก็คือแบบมันจะตายไปเลย
มัน ก็คือแบบว่าตอนนั้นก็คือตอนที่แบ็กอะ
โดน
แบบว่าโดนซ้อมแล้วเข้าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วไวก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ แบบเหมือนตัวเองจะตายอ่ะเหมือนตัวเองจะตายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วก็เลยมีเพื่อนโทรมาก็คือเพื่อนโทรบอกว่า
แบ็คเนี่ย
แบ็คกันคือโดนซ้อมโคม่าอยู่โรงพยาบาล
แย่แล้วนะ แล้วก็เขาก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้แบ็คต้องมาอยู่ที่เนี่ยคือใครเขาก็เลยปลอมตัวไปเป็นแบ็คเพื่อ
เหตุอะ ใคร เป็นแบ็ค
ใช่
สืบ
ไว้จะเป็นตัวเป็นแบ็คเลย
เพื่อสืบว่าใครเป็นคนทำเป็นคนทำแบ็คใช่ไหมแล้ว
อือหือ
อ่า
อือหือ
ก็ ได้มารู้จักเพื่อนของแบ็ค
อือหือ
ทุกคนแล้วก็ทุกคนน่ะน่าสงสัยหมด
ใช่
อือหือ
เลย พอทุกคนไม่ชอบแบ็คเลย
อือหือ
มันก็เลยทำให้เรื่องแบบว่าค่อนข้างแบบว่า
ชอน
อืม
โยกแกม
อืม
คือไม่มีใครชอบแบ็คเลยมันก็เลยทำให้เราแบบน่าสนใจเข้าไปอีกเพราะว่า
อือหือ
อ้าว
ทำไม
เพราะ
แล้วอย่าง
ล่ะ
อะไร
เงี้ยมันมีอะเพราะอะไรแล้วอย่างเงี้ยจะต้องมีความแบบว่าสืบสวนสอบสวนอีก
เออ อืม
อือหือแต่แต่ที่เราดูจาก
ในเรื่องเนี้ยเข้าใจไหม
teaser ใช่ไหมแค่แบบสองนาทีแล้วรู้สึกว่า ตัวไว้อะเป็นเบื้องหลัง ที่ทำให้แบบทุกคนแบบค่อยๆแบบ
เหมือนกับมาเออเออ
โดน แบบลงโทษทุกคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
จนสุดท้ายอ่ะ ทุกคนก็เลยเริ่มสงสัยแต่ คนที่สงสัยมากที่สุดคือชอนชอนคือสงสัยตัวแบ็คที่ตัวไวที่ปลอมเป็นแบ็คเนี่ย
อืม
ว่ามันไม่เหมือนแบ็คคนเดิม
มันไม่เหมือนแบ็คที่รู้จัก
ซึ่งแบบ ตังหิดใจเหลือสักอย่างหนึ่งจนแบบเขาสองคนมีความผูกพันอะ
อืม
ใช่
จนมีความแบบ
สุดท้ายแล้วมันก็แบบ
มันเขาเรียกอะไรมันมี spark อะแม่มันมีแบบ จุดที่ทำให้เขาอะ
เรามันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมตรงที่ถ้ารู้ความจริงแล้วอะ เรื่องจะจบยังไง
อ่า
เออ
ตรงนี้ก็น่าสนใจเป็นเป็นจุดไคลแม็กซ์
แล้วแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ทิ้งแบบทิ้งปมนะเขาไม่บอกว่าตอนสุดท้ายรู้หรือไม่รู้ว่าแบบ
เพราะว่าเออใช่เพราะว่ามันมีจะมีซีนที่ตัวไว้ใช่ไหมตัวไว้กับตัวแบ็กอะได้กลับมาเจอกัน
อือหือ อ่าฮะ
ใช่
แล้วก็ไม่บอกต่อว่าเขาสับตัวไหมหรือว่าอะไรยังไง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่า พอ อือหือ แล้วมันมีฉากหนึ่งที่บอกเลิก
เออ
แฟนที่แบ็คก็บอกเลิกแฟนหลังจากสลับตัวกันหรือเปล่า
เออเออ นั่นก็ไม่รู้ว่านั่นอะ แบ็คหรือไว้อีกทีหนึ่ง
อืมแต่แต่ถ้าให้ฉันเดาอ่ะฉันคิดว่าไว้กับแบ็คสลับตัวกันเลย แบ็คไปอยู่กับพ่อแล้วก็พ่อเอาคือเอาบินเอาส่งตัวบินกลับไปรัสเซียแล้วคือไว้อะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อจะแบบชดใช้ในสิ่งที่แบบตอนเด็กที่แบ็คเคยโดนมาที่แบบต้องแยกออกมาอะไรเงี้ย
เนี่ย เออ เออเออ ก็ต้องไปรอติดตามแล้ว
ค่ะ
ที่มันน่าสนใจอย่างหนึ่งอ่ะคือเขาบอกว่าตัวชอนอ่ะเป็นคนที่ไม่ถูกกับแบ็คมากที่สุดในกลุ่มดังนั้นอ่ะไว้อ่ะก็จะต้องไปสงสัยตัวชอนมากที่สุดดัง
เออ ขนลุกเลยอ่ะ
ใช
อือหือ
นั้นมันก็เลย
่
มีเรื่องมีเหตุทำให้เขาต้องมาแบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยใช่
อยู่ได้ใกล้กันแบบสงสัยแบบตามติดแบบสืบค้นข้อมูลกับชอนมาก
ว้าย แล้วเขาผูกพันกันไปแล้วอ่ะ
แล้วสุดท้ายอ่ะมันน่าสนใจอีกตรงว่าที่ว่า
ใครเป็นคนทำ
จะเป็นใครอีกมันแบบซับมันซับมันซับมันซ้อนขึ้นไปอีกอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าแบบ
มันต้องดูนะ
แต่ว่าแบบตอนที่แบ็คอยู่โรงพยาบาลอ่ะแบบ
สภ
ไม่
สภาพแบบไม่
าพ
แบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
น่าไม่น่ารอดแล้วอะ
ไม่น่าจะแบบ
อืม
กลับมาได้แล้วว่าเข้าใจปะ
จริงแบบ
อืมแล้วพอเขากลับมามันก็โอเคนะ
ได้แล้วไปกวดไปเคืองอะไรขนาดนั้นน่ะ
คือ
คุณแต่เรื่องนี้เป็น คุณเป็นเรื่องที่แบบ
สุดอ่ะ นี่ไม่ใช่
Amazing มากอะ
บอกแล้วว่านี่ไม่ใช่ จี เอ็มเอ็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือแบบอินเตอร์มากคุณผู้ชมเป็นแบบอีกก้าวหนึ่งของแบบซีรีส์วายเลยก็ว่า
เออ ใช่
ฉันงงฉันงงมากฉันแบบไม่คิดไม่ฝันว่าแบบ
ได้คุณผู้ชม
อีกขั้นหนึ่งล่ะ
เอ้ยจะจะขนาดเนี้ยฉันตกใจฉันยอมรับเลยว่าฉัน
ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ
ฉันก็ตกใจแต่ฉัน
ตกใจมาก
แบบว่าเป็นครั้งแรกเนาะเพราะว่าปกติเราเห็นแต่รูปเนาะเป็นแบบว่าเป็น
แบบหน้าเวอร์มาก
อืม
spot รูปออกมาแบบว่านี่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอได้มาดูตัวอย่างคือแบบ หา
โคตรเท่อะ
เออ
ขนาดนี้เลยเหรอแล้วพี่กัน่น่ะ
ใช
พี่กันเล่นดีมากอะ
เล่นบทบูอ่ะ
ดีบู
หล่อแล้วคือแบบมีฉากชกต่อยคือมันดีคือมันดีมากๆฉันชอบ
โหคุณผู้ชม พลาดไม่ได้พูดคำเดียวว่าพลาดไม่ได้อ่ะ
ทำไม่ได้
ไปชม
คุณผู้ชม
นะคะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของ Official Trailer นี้ไว้ก่อนละกันไว้ใน description box คุณผู้ชม
ทิ้งไว้เลย
อือหือ
ไปดูก่อนเลยว่า
ทิ้งไว้สามอัน
เฮ้ย
มันตัช
มันเลิศมันดีแค่ไหนนะคะ
เออ
ทิ้งย้ำ
แล้วก็
<laughs> สามอัน
แล้วก็อีกไม่กี่อาทิตย์เนาะอีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เอง
ซีรีส์ก็จะมาแล้วนะคุณผู้
อือหือ
โอ้ย
ชมเพราะว่า
อดใจ
ซีรีส์นะคะจะเริ่มออนนะคะ ตอนแรกวันที่สิบสองธันวาคมนะคะทุกคนในช่อง
หลับไปเลย หลับรอ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็จะย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
AISPLAY นะคะคุณผู้ชม
แล้วคือมาเร็วมากมาสองทุ่มครึ่งเอง
ใช่ ก็น่าจะย้อนหลังผ่านทาง AISPLAY ประมาณสี่ทุ่มสี่
อือ
ใช
สี่ทุ่มแน่นอน
ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะ
่
สี่ทุ่มครึ่งแน่นอนตอนนี้
ครับคุณผู้ชม ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ เพราะเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่แบบว่า
ฮะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ เลอค่าขนาดนี้
จี เอ็ม เอ็ม comeback แล้วค่ะ จากที่เว้นช่วงระยะจากต้นปีใช่ไหมที่หลัง
รอค่ะ
อือหือ
จากปลาบนฟ้าดาว
ใช่
ใช
ปลาบนฟ้าไป
่
กลับมาครั้งนี้แค่เพื่อนครับเพื่อน
เป็นการคันที่ใหญ่มาก อ่ะโห
หรือว่าจะเป็นเรื่องนี้
แตกแตน
หรือว่าจะเป็น Baker Boy ที่ปล่อยออกมา
จะหนักจัดเต็มแบบอือหือ
มาทวงบัลลังก์แล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเจมเขาจะลงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
จริง
อ่า
แล้วเราก็จะไม่ได้ทิ้งช่วงแล้ว
อาทิตย์
ใช
เพราะว่า
่
ซีรีส์วายต่อแบบ ปู้ยาว
ก็คือ
ล้มเป็นโดมิโนไปเลย
ก็คือวันจันทร์ลงแค่เพื่อนวันอังคารลง not me วันอันนี้ลงเบคมีอู้
เยอะ คุณผู้ชม
ย ตาย
มีให้ชมกันยาวๆของ จี เอ็ม เอ็ม
ยาวๆค่ะ
ไม่พลาดแน่นอน
รอเลย
ขอเพียงคุณผู้ชมกด subscribe ไว้
ตะไคร้กดกระดิ่ง
ไป
กดกระดิ่งไว้
เลย
คุณคุณผู้ชมจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ
เจอกันหนึ่ง
ลิงลิงก์อีเมลเลยง่ายดี
ไม่ได้
ลิงก์อีเมลจบ
โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ยังไงนะคะ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ Not Me นะคะเขาไม่ใช่ผมนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็ยังไงฝากช่องของเราด้วย
อื ม
ฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะ
อือหือ
มาแน่นอนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้ามพลาดนะคุณผู้ชม